13 ปีผ่านไปหลังจากภาคแรกของ Left 4 Dead วางจำหน่ายก็ได้สร้างมาตรฐานให้กับเกม Multiplayer Co-op 4 คนไว้อย่างแข็งแกร่ง และก็มีหลาย ๆ เกมในช่วงเวลาที่ผ่านมา พยายามที่จะนำเอาคอนเซปต์จากเกมนี้ไปต่อยอดเป็นเกมใหม่ ๆ ที่มีทั้งประสบความสำเร็จและล้มเหลว และในที่สุดทีมงาน Turtle Rock Studio ก็กลับมากับบ้านหลังใหม่ จึงเป็นที่มาของการเปลี่ยนชื่อใหม่ แต่แฟน ๆ ของเกมนี้ย่อมรู้กันอยู่เต็มอกอยู่แล้ว ว่านี่คือ Left 4 Dead ภาค 3 นั่นเอง ก็มาดูกันว่าการกลับมาละเลงเลือดกันอีกครั้งหลังจากผ่านไปหลายเจเนอเรชันจะยังคงรักษาชื่อเสียงของทีมงาน และสร้างอะไรใหม่ๆ ให้กับวงการเหมือนที่เคยทำมาได้หรือเปล่า ใน Back 4 Blood Review
We have strolled across our world as giants.
เหตุการณ์ใน Back 4 Blood จะเกิดขึ้นหลังจากการแพร่ระบาดของปรสิตที่ทำให้มนุษยชาติเกือบทั้งหมดติดเชื้อ และกลายเป็นสัตว์ประหลาด คล้ายๆกับซอมบี้ ที่ในเกมจะเรียกว่า Ridden และความหวังของมวลมนุษย์ก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มกวาดล้าง หรือ The Cleaner กลุ่มพิเศษที่รวมเอาเหล่าฮีโร่ที่ได้รับการช่วยเหลือจากกองทัพในการจัดการกับภัยอันตรายนี้ โดยทีม The Cleaner จะประกอบไปด้วย 8 คน แต่ละคนจะมีบุคลิกส่วนตัว และอุปกรณ์เมื่อเริ่มต้นเกมแตกต่างกัน เช่น Walker จะเป็นทหารมือเก๋าที่ต้องการจะทำทุกภารกิจให้สำเร็จ ฮอลลี่ผู้สูญเสียครอบครัวระหว่างการระบาด ที่ช่วยให้ทีมอยู่ร่วมกันได้ด้วยทัศนคติดีๆ โดยบทสนทนาต่างๆ ระหว่างเล่นนั้น จะขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกใครอยู่ในทีมบ้าง และบทพูดเหล่านี้เองก็ช่วยเพิ่มความลึกให้กับเรื่องราว ไปจนถึงปูมหลังและทัศนคติของแต่ละตัวละคร แม้ว่าเราจะได้ยินประโยคซ้ำๆอยู่เป็นประจำก็ตาม แคมเปญหลักของตัวเกมตลอดประมาณ 10 ชั่วโมงนั้น จะประกอบไปด้วย 4 องค์ และด่านต่างๆ มากกว่า 30 ด่าน ที่กลุ่มของเราจะต้องหาวิธีเดินทางจาก safe house หนึ่งไปถึง safe house อีกที่หนึ่งให้ได้ ที่ระหว่างทางก็จะเต็มไปด้วยฝูง Ridden จำนวนมหาศาล ที่เป้าหมายระหว่างทางก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เช่น เปิดเครื่องปั่นไฟ หรือเครื่องจักรต่างๆ ที่จะเป็นการ trigger ให้ฝูง Ridden เข้ามาโจมตีจนกว่าเราจะทำสิ่งต่างๆ เสร็จ หรือภารกิจในการรวบรวมทรัพยากรที่กำหนดและนำไปส่งยังตำแหน่งที่ระบุ ที่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ท่ามกลางหายนะ ที่แม้ว่าภารกิจต่างๆ จะดูธรรมดาทำให้ผู้เล่นเข้าใจง่ายๆ แต่ตัวเกมก็มีการเพิ่มความลึกและความหลากหลายเข้ามาอยู่บ้าง เพื่อให้การที่ต้องมาเจอกับอะไรเดิมๆ ไม่ซ้ำซากจนเกินไป แม้ว่าสุดท้ายความแตกต่างของแต่ละด่านอาจจะเหลือแค่เพียงต้นไม้ หรืออาคารที่ต่างกันก็ตาม นอกเหนือจากโหมดแคมเปญหลักแล้ว ตัวเกมยังมี Swarm Mode แบบ 4v4 ที่จะมีฝั่งหนึ่งเป็น Cleaner ในการมีชีวิตรอดให้ได้นานที่สุด กับอีกฝั่งที่เป็น Ridden ก็คือทำยังไงก็ได้เพื่อจัดการกับมนุษย์ ที่แม้ว่าจะสนุกเมื่อได้ลองเล่นแรกๆ แต่กลับดูน่าเบื่อได้อย่างรวดเร็ว ทั้งความไม่สมดุลของทั้งสองฝั่ง และขาดความลึก จึงน่าจะถือเป็นโหมดที่คอนเซปต์ดี แต่ทำออกมาได้ค่อนข้างน่าผิดหวัง
Spare us the poetry, fucknuts. How do we kill it?
ในแง่ของงานด้านภาพแล้ว แน่นอนว่ามีการอัปเดตขึ้นจาก Left 4 Dead 2 จากเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วขึ้นมาหลายขุม ไม่ว่าจะเป็นโลกที่มืดสลัว มีเพียงแสงไฟนีออนริบหรี่ที่ช่วยให้บรรยากาศในเกมดูน่าขนลุกได้ดีทีเดียว แม้ว่าแอนิเมชันการเคลื่อนไหวของตัวละครจะดูตลกๆ และตกยุคไปสักหน่อย และตัวเกมยังคงมีปัญหาด้านเทคนิคทั้ง glitch และบั๊กให้พบเห็นอยู่บ้าง อีกส่วนที่ยอดเยี่ยมของเกมคืองานด้านเสียง ไม่ว่าจะเล่นผ่าน mission ไหน ตั้งแต่เสียงของฝูงซอมบี้ไปจนถึงเสียงดนตรีในแต่ละช่วง เสียง ambience ของแต่ละฉากแต่ละสถานที่ และแน่นอนเสียงปืนเสียงการต่อสู้ที่สะใจสุดๆ
Another way! Back off!
ศัตรูในเกมนี้ถือว่ามีความหลากหลายพอตัว ที่แต่ละตัวก็พร้อมที่จะเข้ามาฉีกกระชากเราเป็นชิ้นๆ ตั้งแต่ Ridden แบบลิ่วล้อทั่วไป ที่มักจะโผล่เข้ามาทีเป็นฝูง แต่หากเราเผลอวิ่งเข้าไปก็ไม่รอดแน่นอน ไปจนถึงศัตรูชนิดพิเศษ ที่การติดเชื้อนั้นจะส่งผลแตกต่างกัน เช่น Stalker ที่สามารถลากผู้เล่นออกมาจากกลุ่มได้ Hogger ที่สามารถจัดการผู้เล่นได้จากระยะไกล Wrenches ที่จะอาเจียนออกมาเป็นกรดพิษ หรือ Exploder ที่จะวิ่งเข้าใส่เหล่า Cleaner พร้อมๆกับระเบิดตัวเองที่สร้างความเสียหายมากๆ นอกจากนั้นยังมีทั้งบอสและมินิบอสที่แต่ละตัวก็เหมือนหลุดมาจากในนรก ทั้งรูปลักษณ์และความโหดทำให้ผู้เล่นต้องคอยปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ตลอดเวลา อาวุธในเกมนี้จะมีตั้งแต่ basic อย่าง shotgun ไรเฟิลหรืออาวุธ melee ระยะประชิด ที่จะมีประโยชน์มากๆ เมื่อต้องตกอยู่ในฝูงศัตรู รวมไปถึงการเลือกใช้ปืนแต่ละประเภทก็ต้องให้สัมพันธ์กับสถานการณ์และชนิดของศัตรูด้วยเช่นกัน อย่าง shotgun ที่ทรงพลัง แต่ก็มีกระสุนค่อนข้างจำกัด ปืนกลจะเหมาะกับการสู้กับศัตรูเป็นฝูง และการใช้อาวุธ melee แต่ละครั้งนั้นจะต้องสูญเสียค่า stamina ที่ต้องคอย balance สิ่งต่างๆให้ดี และอาวุธแต่ละประเภทนั้นจะถูกแบ่งระดับด้วยสี โดยเหล่า Cleaner จะเริ่มต้นด้วยอาวุธเฉพาะของแต่ละคน แต่ก็ไม่ต้องกังวลมากมาย เพราะเราก็สามารถหาอาวุธอื่นๆ มาเปลี่ยนได้ตลอดเส้นทาง โดยอาวุธแต่ละชนิดจะมีสล็อตในการสวมใส่ของปรับแต่งที่จะมีผลต่อการใช้งาน และเมื่อติดตั้งไปแล้วจะไม่สามารถถอดออกได้ทำให้บางครั้งที่เราเจออาวุธระดับที่สูงกว่า แต่ไม่มีของปรับแต่งก็ต้องตัดสินใจให้ดีว่าจะเลือกยังไง ที่ถือว่าเป็นระบบที่เรียบง่าย และไม่ต้องให้เราคอยกังวลแต่ค่าพลังและตัวเลข และหากเราเจอกับอาวุธที่เข้ามือแล้วก็จะไม่อยากเปลี่ยนปืนเลย นอกเหนือจากการปรับแต่งอาวุธแล้ว แกนหลักของการ customize แนวทางการเล่นของเรา คือระบบการ์ด ที่จะมีการ์ดทั้งหมด 15 ใบในสำรับ และจะส่งผลต่อวิธีการเล่นให้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยในแต่ละ chapter เราจะสามารถเลือกการ์ดจากในสำรับเพื่อใช้งานได้ตามลำดับให้เหมาะสมกับแผนของเรา เช่น หากคุณเล่นปืน shotgun ความเร็วในการ reload กระสุน ถือเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นมากๆ แล้วก็ตามมาด้วยการเพิ่มชีวิต และฟื้นพลังให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ที่ระบบนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากหรือว่าซับซ้อนอะไรมากมาย และหากเราได้ร่วมกันวางแผนกับเพื่อนในทีม ก็เป็นอะไรที่เพลิดเพลินทีเดียว ระบบการ์ดไม่ได้ส่งผลแค่กับกลุ่ม Cleaners แต่ยังส่งผลต่อสิ่งต่างๆในเกม เช่น เราอาจจะได้การ์ดที่เพิ่ม buff ให้กับ Ridden หรือเพิ่มความโหดให้กับตัวฉาก อย่างการใส่หมอกหนาลงไปในแผนที่ก็เป็นได้ ตัวเกมจะมีความยาก 3 ระดับให้เลือกเล่น ที่แต่ละระดับก็จะมี progression ที่จะ unlock chapter ต่อไปแยกจากกัน ที่ทั้งความโหดและรางวัลก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง รวมไปถึงความสำคัญของทีมเวิร์กด้วยเช่นกัน หลังจากจบแต่ละ chapter เราจะได้รับรางวัลเป็น supply point ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่น ระดับความยากหรือจำนวนผู้เล่นที่รอดชีวิต ที่คะแนนเหล่านี้สามารถนำมาใช้กับ supply line ที่จะมี 3 สายในการปลดล็อกของตกแต่งและการ์ดใหม่ๆ และเมื่อสายไหนครบแล้วก็จะมีลายใหม่เข้ามาให้ได้ unlock ต่อ และการที่เราได้การ์ดใหม่ๆ ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้น โดยเฉพาะใครที่ชอบทดลองสิ่งต่างๆ แต่พวก cosmetic นั้นอาจจะดูธรรมดาไปสักหน่อย แต่ระบบนี้ก็ช่วยให้ผู้เล่นสามารถกลับมาเล่นใหม่ได้เรื่อยๆ หลังจากจบเกมไปแล้ว แม้ว่า Back 4 Blood จะเน้นไปที่การเล่น multiplayer แต่เราก็สามารถเลือกเล่นคนเดียวได้ แต่ก็เต็มไปด้วยข้อจำกัดมากมาย ทั้งไม่มีระบบ Supply Point ไม่มี Achievement และอื่นๆ จนทำให้ดูเหมือนเป็น Training Mode มากกว่า หรือแม้แต่การเล่นกับเพื่อนไม่ครบ 4 คน แล้วเลือกให้ตัวละครที่เหลือถูกบังคับโดย AI ก็เป็นอะไรที่น่าผิดหวังเช่นเดียวกัน ที่รับรองได้เลยว่าบอท AI เหล่านี้จะพาคุณไปตายได้ง่ายๆอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหาปาร์ตี้ให้ได้ครบทั้ง 4 คน เพื่อวางแผนและสื่อสารกันอย่างดี ก็จะทำให้คุณเอาชีวิตรอดใน Back 4 Blood ได้อย่างสนุกและมันสุดๆ
Look, you know how I feel about Phillips, but he's right about one thing. This is a war.
Back 4 Blood ถือเป็นการกลับมาของ genre หรือแนวเกมที่ทีมงานถนัด ทั้งการต่อสู้ที่ตื่นเต้น กดดัน และความสำคัญของทีมเวิร์กในทีม แม้ว่าภารกิจต่างๆ จะดูธรรมดาไปสักหน่อย แต่ด้วย gunplay ที่สนุก รุนแรงสะใจ ตัวละครและศัตรูที่ออกแบบมาได้อย่างดี ระบบการ์ดที่เข้ามาช่วยเพิ่มความลึกให้กับการเล่นมากขึ้น แต่ย้ำว่าสำหรับการเล่น multiplayer ครบทั้ง 4 คนเท่านั้น เพราะหากคุณคิดจะเล่นคนเดียว หรือผสมกับ AI ความสนุกจะถูกแทนที่ด้วยความหงุดหงิดทันที ทั้งระบบหลาย ๆ อย่างที่หายไป และ AI ที่ไม่ค่อยฉลาด และโหมดอื่น ๆ อย่าง Swarm Mode ที่เหมือนยังทำออกมาครึ่ง ๆ กลาง ๆ แต่ถ้าคุณและเพื่อน ๆ ในทีมคือแฟนพันธุ์แท้ของเกมนี้ ตั้งแต่เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว การกลับมาครั้งนี้กับ Back 4 Blood ก็คุ้มค่าที่จะพาคุณทั้ง 4 คน ตะลุยฝ่าขุมนรกแห่งรัตติกาลนี้ไปด้วยกันอีกครั้ง และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Back 4 Blood พูดคุยได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ
Now it's up to you to finish the job.